มาปิดท้ายกันนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับสำหรับ IU แล้วก็ซูจีล่าสุดนี้ก็ได้บริจาคเงินช่วยน้ำท่วมที่ประเทศเกาหลีนะฮะคนละ 1 ล้านวอนครับในเกาหลีตอนนี้นะครับกำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักครับซึ่งก็เกิดจากพายุฝนที่ตกลงมาอย่างรุนแรงส่งผลให้2ซุปตาสาวแห่งวงการบันเทิงเกาหลีอย่าง IU แล้วก็ซูจีครับบริจาคเงินนะฮะขออภัยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่า 100 ล้านวอนนะฮะหรือประมาณ2
ครับ
ล้าน 6 แสนบาทครับเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับชาวเกาหลีที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้โดยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาครับทางมูลนิธิการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติหรือว่า Hope Bridge National Disaster Relief ครับก็ได้ประกาศว่า IU ได้บริจาคเงินเป็นจำนวน 100 ล้านวอนภายใต้ชื่อจริงของเธอนั่นก็คือ Lee Ji Eun ครับ
โดยที่ผ่านมาเป็นที่รู้กันดีนะครับว่า IU เนี่ยเป็นผู้ที่มักจะบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอ จนกระทั่งได้รับฉายาว่าเทพธิดาแห่งการบริจาคเงินครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยบริจาคเงินเนี่ยเป็นจำนวน300 ล้านวอนหรือประมาณ7 ล้าน 8 แสนบาทครับ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มาแล้วด้วย นอกจากนี้ครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ได้บริจาคเงินเป็นจำนวน100 ล้านวอนให้กับเยาวชนเนื่องในโอกาสวันเด็กมาแล้วด้วยครับ
ทางด้านของสาวซูจีเองครับก็ได้บริจาคเงินจำนวน 100 ล้านวอนเช่นเดียวกันเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์น้ำท่วมเช่นเดียวกันครับโดยเธอบริจาคเงินภายใต้ชื่อของตัวเองโดยไม่ได้ผ่านทางเอเจนซี่ครับซึ่งทางเอเจนซี่ก็เพิ่งจะมารู้ว่าซูจีเนี่ยได้บริจาคเงินจำนวนดังกล่าวพร้อมๆกับแฟนคลับของซูจีผ่านการรายงานข่าวของสื่อในเกาหลีเช่นเดียวกัน